คืนลิขิตฟ้านะครับกับดาวเกตดาวบุญย้ายร้ายหรือดี ในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีกุม ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าดาวเกตนะครับดาวบุญดวงนี้ขยับย้ายในวันที่ 28 มีนาคม นะ เวลาประมาณ 02:48 49 นาทีนี่แหละ และสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้น ดาวเกตได้ย้ายไปนะครับเล็งกับลัคนาราศีกุมที่มีดาวพุธกับดาวเสาร์คู่สมพล อยู่ตำแหน่งนี้อยู่แล้ว เท่ากับว่าดาวเกตเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนความรักเรือนคู่ครองนั่นเอง ยังหมายถึง partner หุ้นส่วนก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองกรณีตรงนี้ แต่อย่างไรก็ดีดาวเกตที่มีการขยับย้ายตรงนี้นั้น สิ่งที่สามารถบอกได้ชัดเจนอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า นะครับชาวลัคนาราศีกุม คุณจะมีไอเดียใหม่ๆในเรื่องของงานเข้ามา แล้วมีโอกาสจะหยิบยกเข้ามาทำให้มันสำเร็จเป็นเรื่องเป็นราวได้ไม่ยาก ชาวลัคนาราศีกุมนะครับต้องบอกว่าดาวนะครับที่สัมพันธ์กับลัคนาราศีของคุณอยู่ตรงนี้ ในช่วงนี้ให้เจรจาอะไรก็ตามในเรื่องของงาน เน้นเกี่ยวกับเรื่องของงานเป็นหลัก เหตุผลเพราะว่าดาวเกตตัวนี้นั้นจะไปกระตุ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงาน partner หุ้นส่วนนะครับที่จะพากันไปในทิศทางที่ดีที่น่าพึงพอใจ สิ่งใดที่ไม่ใช่เรื่องของตนในช่วงนี้พยายามอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว เหตุผลเพราะว่าอะไรเหตุผลเพราะว่าดาวพุธก็เป็นตัวแทนของคำพูด ดาวพุธคือปาก ดาวพุธคือการเจรจา แล้วไปอยู่นะครับเล็งกับดาวเกตบางครั้งบางทีเรื่องใดที่ไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อย่าไปออกความเห็นมากจะทำให้จุกจิกและยุ่งยากใจได้เหมือนกัน อย่างไรก็ดีดาวเกตไปอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนความรักคู่ครองนั้น คนโสดมีโอกาสพบรักนะครับกับคุณพ่อม่ายแม่ม่ายที่อาจจะมาชอบพอมาถูกใจกัน จะเป็นความรักที่ไม่ค่อยเปิดเผยก็มีความเป็นไปได้ขอให้ดูให้ดีในช่วงจังหวะตรงนี้ ดาวเกตไปอยู่ในเรือนที่ 7เขาเรียกเรือนปัตตนิเรือนความรักเรือนคู่ครอง ช่วงนี้นะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์นะครับที่เคย เซ็งๆอืดๆเหนื่อยๆก็จะกลับมาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินถามว่าดาวเกตตรงนี้ส่งผลดีหรือเปล่าต้องบอกว่าส่งผลในทางอ้อมๆครับไม่ได้ส่งผลโดยตรงมันแทนความหมายถึงคุณน่าจะได้รับเงินหรือข่าวดีหรือโชคดีอะไรต่างๆจากคนรักคู่ครองก็มีความเป็นไปได้และนี่คือคำพยากรณ์จากซินแสหมิงนะครับในคืนลิขิตฟ้าถึงชาวลัคนาราศีกุมกับดวงชะตานะครับที่ดาวเกตดาวบุญย้ายนะครับร้ายหรือดีย้ายวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ ช่วงประมาณตี 2:48 หรือ 49 นาทีนั่นแหละนะขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีนะครับไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล